สวัสดีค่ะ วันนี้พบกันอีกแล้วนะคะกับคุณครูวิจิตราค่ะ วิชาภาษาไทยระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 นักเรียนทุกคนพร้อมแล้วใช่ไหมคะ พร้อมแล้วตามคุณครูมาเลยค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องไตรยางศ์หรือเรียกอย่างหนึ่งว่าอักษรสามหมู่ ไตรยางศ์คือการจำแนกพยัญชนะไทยทั้ง 44 ตัว โดยใช้พื้นเสียงที่ยังไม่ได้ผันด้วยรูปวรรณยุกต์ แบ่งออกได้3หมู่คือ อักษรสูง อักษรกลาง และอักษรต่ำ นักเรียนทราบหรือไม่ว่าเราแบ่งอักษรสามหมู่เพื่ออะไร ถ้านักเรียนยังไม่ทราบหรือลืมไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะทวนให้อีกทีหนึ่ง ก็เพื่อประโยชน์ในการนำไปผันคำ ทั้งนี้เพราะอักษรแต่ละหมู่มีความสามารถในการผันคำได้แตกต่างกัน เริ่มแรกเลยนะคะ คุณครูทบทวนความรู้เดิมนะคะ มาประลองความรู้ด้วยการตอบคำถาม เพราะนักเรียนมีพื้นฐานตั้งแต่ป.3 มาแล้วนะคะ ข้อ 1 อักษรสูงแบ่งได้กี่ตัวคะ ไม่ได้ไม่เป็นไรนะคะ เฉลย 11 ตัว ข้อ 2 อักษรกลางมีกี่ตัว เฉลยเลยนะคะ 9 ตัว อักษรต่ำมีกี่ตัว แต่กี้อักษรสูงกับอักษรกลาง 11 ตัวบวก 9 เป็นเท่าไหร่คะ เป็น 20 ส่วนที่เหลือจะกี่ตัวเอ่ย ได้แล้วใช่ไหมคะ 24 ตัว ถูกต้องค่ะ ข้อ 4 อักษรต่ำแบ่งออกได้กี่ชนิดคืออะไรบ้าง กี่ชนิดคะ ถูกต้อง ก็คืออักษรต่ำคู่และอักษรต่ำเดี่ยว อักษรต่ำคู่มีกี่ตัว เฉลยค่ะ 14 ตัว 24 ลบ 14 เหลือเท่าไหร่คะ ก็จะเป็นอักษรต่ำเดี่ยวก็คือ เฉลยเลยนะคะ 10 ตัว ทีนี้มาดูนะคะ อักษรสูงมีทั้งหมด 11 ตัว มีพยัญชนะตัวอะไรบ้าง ตั้งใจฟังนะคะ คือ ขอไข่ ขอขวด ชอชิง ถอฐาน ถอถุง ผอผึ้ง ฝอฝา สอสลา สอเสือ สอฤษี หอหีบ ทีนี้คุณครูมีหลักการท่องจำนะคะ เพื่อให้นักเรียนได้จดจำง่ายๆค่ะ หลักการท่องจำมีดังนี้คือ เอาละหลักการท่องจำดูตามตารางค่ะ ผี ฝาก ถุง ข้าว สาร ให้ ฉัน ศึกษา นักเรียนสังเกตที่พยัญชนะตัวแรกนะคะ เรื่องไตรยาง ผีก็คือผอผึ้ง ฝากคือฝอฝา ถุงก็มีสองถอคือถอถุง ถอฐาน ข้าวมีสองขอคือ ขอไข่ ขอขวด สารคือสอเสือ ให้คือหอหีบ ฉันคือชอฉิง ศึกคือสอสลา สาคือสอฤษี อีกหนึ่งรอบนะคะ ผี ฝาก ถุง ข้าว สาร ให้ ฉัน ศึกษา ก็จะได้ครบ 11 ตัวพอดีค่ะ มาดูอักษรกลางนะคะ มีทั้งหมด 9 ตัว มีพยัญชนะดังนี้คือ กอไก่ จอจาน ดอเด็ก ตอเต่า ดอชดา ตอประตัก บอใบไม้ ปอปลา ออ่าง ถ้าเรียนจะท่องแบบนี้กลัวจำไม่ได้นะคะ กลัวสับสน คุณครูมีหลักการให้นักเรียนจำดังนี้นะคะ หลักการท่องจำคือ ไก่ จิก เด็ก ตาย บนปากโอ่ง ไก่ก็คือกอไก่ จิกก็คือจอจาน เด็กคือดอเด็ก ดอชดา ตายคือต่อเต่า ต่อประตัก บนคือบอใบไม้ ปากคือปอปลา โอ่งคือออ่าง สังเกตที่พยัญชนะตัวแรกค่ะ อีกรอบนะคะ ไก่ จิก เด็ก ตาย บนปากโอ่ง ต่อไปส่วนที่เหลือก็จะเป็นอักษรต่ำซึ่งมีทั้งหมด 24 ตัว พยัญชนะที่มีดังนี้คือ คอควาย คอคน คอระฆัง งองู ชอช้าง ซอโซ่ ชอเชอ ยอหญิง ทอนางบุญโท ทอผู้เฒ่า นอเนน ทอทหาร ทอธง นอหนู พอพาน ฟอฟัน พอสำเภา มอม้า ยอยักษ์ รอเรือ ลอลิง วอแหวน ลอจุลา หอนกฮูก สังเกตที่ลิ้นของเรานะคะในการออกเสียง ทีนี้อักษรต่ำ เราแบ่งออกเป็นสองพวกนะคะ คืออักษรต่ำคู่ หรือเรียกอย่างหนึ่งว่าอักษรคู่ คืออักษรต่ำที่มีเสียงคู่กับอักษรสูง ซึ่งมีทั้งหมด 14 ตัว มีพยัญชนะดังนี้นะคะ คอควาย คอคน คอระฆัง ชอช้าง ซอโซ่ ชอเชอ ทอนางบุญโท ทอผู้เฒ่า ทอทหาร ทอธง พอพาน ฟอฟัน พอสำเภา หอนกฮูก อักษรต่ำคู่ทั้ง 14 ตัว จะจัดคู่กับอักษรสูงซึ่งเกิดฐานเสียงเดียวกัน นักเรียนสังเกตที่ตารางนะคะ อักษรต่ำคู่และอักษรสูง อักษรต่ำคู่ คอควาย คอคน คอระฆัง มาคู่กับอักษรสูงคือ ขอไข่ ขอขวด อักษรต่ำคู่ ชอช้าง ชอเชอ คู่กับอักษรสูงคือ ชอชิง อักษรต่ำคู่ ซอโซ่ คู่กับอักษรสูงคือ สอสลา สอฤษี สอเสือ อักษรต่ำคู่ ทอนางบุญโท ทอผู้เฒ่า ทอทหาร ทอธง คู่กับอักษรสูงคือ ถอฐาน ถอถุง อักษรต่ำคู่ พอพาน พอสำเภา คู่กับอักษรสูงคือ ผอผึ้ง อักษรต่ำคู่ ฟอฟัน คู่กับอักษรสูงคือ ฝอฝา อักษรต่ำคู่หอนกฮูก คู่อักษรสูงคือหอหีบ หลักการท่องจำอักษรต่ำคู่นะคะ ดูตารางค่ะ ท่องพร้อมกันนะคะ พ่อ ค้า ฟัน ทอง ซื้อ ช้าง ห่อ พ่อคือพอพานและพอสำเภา ค้าคือ คอควาย คอคน คอระฆัง ฟันคือ ฟอฟัน ทองคือ ทอนางบุญโท ทอผู้เฒ่า ทอทหาร ทอธง ซื้อคือ ซอโซ่ ช้างคือ ชอช้าง ชอเชอ ห่อคือ หอนกฮูก พร้อมกันอีกรอบนะคะ พ่อ ค้า ฟัน ทอง ซื้อ ช้าง ห่อ ต่อไปอักษรต่ำเดี่ยวนะคะ ก็คืออักษรต่ำที่ไม่มีเสียงคู่กับอักษรสูง ซึ่งมีทั้งหมด 10 ตัว มีพยัญชนะดังนี้คือ งองู ยอหญิง นอเนน นอหนู มอม้า ยอยักษ์ รอเรือ ลอลิง วอแหวน ลอจุฬา ทีนี้คุณครูมีหลักการท่องจำนะคะ นักเรียนจะได้จำง่ายๆ หลักการท่องจำมีดังนี้คือ งู ใหญ่ นอน อยู่ ณ ริม วัด โมลีโลก งูก็คืององู ใหญ่ก็คือยอหญิง ทำไมไม่เป็นหอหีบ เพราะหอหีบไปอยู่ในหมู่อักษรสูงนะคะ นอนคือนอหนู อยู่ก็คือยอยักษ์ เพราะออ่างไปอยู่ในหมู่อักษรกลาง ณ ก็คือนอเนน ริมก็คือรอเรือ วัดก็คือวอแหวน โมก็คือมอม้า ลีก็คือลอจุฬา โลกก็คือลอลิง เพราะกอไก่ไปอยู่ในหมู่อักษรกลาง ท่องอีกรอบพร้อมๆกันนะคะ งูใหญ่ นอน อยู่ ณ ริม วัด โมลีโลก จะเป็นการจำทั้งอักษรสูง อักษรกลาง อักษรต่ำเดี่ยว และอักษรต่ำคู่ ซึ่งเรารวมแล้วจะได้ 44 ตัว ตรงกับพยัญชนะไทยพอดีนะคะ หมายเหตุ หลักการจำอาจจะมีอยู่หลายรูปแบบแล้วแต่เทคนิคของบุคคลนะคะ เทคนิคการสังเกตไตรยางศ์ จะสังเกตที่พยัญชนะตัวแรกของแต่ละคำ พยัญชนะตัวแรกนะคะ ถ้าเป็นพยัญชนะตัวหลังจะเป็นตัวสะกดนะคะ ฝึกสมองประลองปัญญา กิจกรรมท้ายบทนะคะ เราเรียนจบแล้วค่ะไตรยางศ์ นักเรียนมาลองนะคะ ลองดูจะได้เก่งๆ ตอนที่ 1 ให้นักเรียนสังเกตคำที่กำหนดให้อยู่ในหมู่อักษรใด ซึ่งแต่ละข้อที่คุณครูให้มาเป็นชื่อดอกไม้ทั้งนั้นเลย เริ่มเลยนะคะ ข้อ 1 สายหยุด หมู่อักษรใด จับเวลา 1 2 3 หมดเวลาค่ะ เฉลย อักษรสูง ทำไมถึงเป็นอักษรสูง เพราะว่าสอเสือและหอหีบอยู่ในหมู่อักษรสูง ต่อไปข้อ 2 แพงพวย หมู่อักษร เริ่มจับเวลา 1 2 3 หมดเวลาค่ะ เฉลย อักษรต่ำคู่ ทำไมถึงเป็นอักษรต่ำคู่ ตั้งใจฟังนะคะ เพราะพอพานและพอพานอยู่ในหมู่อักษรต่ำคู่ค่ะ ข้อที่ 3 จำปี หมู่อักษร จับเวลาค่ะ 1 2 3 หมดเวลาแล้วนะคะ เฉลย อักษรกลาง ทำไมถึงเป็นอักษรกลาง ฟังนะลูกนะ จอจานและปอปลาอยู่หมู่อักษรกลางค่ะ ต่อไป ข้อที่ 4 ชะบา หมู่อักษร จับเวลาค่ะ 1 2 3 เฉลยนะคะ อักษรต่ำคู่ เพราะว่าชอช้าง อยู่ในอักษรต่ำคู่ค่ะ ข้อ 5 ดอกแก้ว หมู่อักษร จับเวลา 1 2 3 หมดเวลาค่ะ เฉลย อักษรกลาง ทำไมถึงเป็นอักษรกลางคะ เพราะว่าดอเด็กและกอไก่อยู่ในหมู่อักษรกลาง ข้อ 6 รักเร่ หมู่อักษร จับเวลาค่ะ 1 2 3 หมดเวลาแล้วนะคะเฉลย อักษรต่ำเดี่ยว เพราะอะไรถึงเป็นอักษรต่ำเดี่ยว เพราะรอเรือรอเรือ อยู่ในหมู่อักษรต่ำเดี่ยวค่ะ ข้อ 7 สาบเสือ หมู่อักษร จับเวลาค่ะ 1 2 3 หมดเวลาค่ะ เฉลย หมู่อักษรสูง ทำไมถึงเป็นอักษรสูง เพราะว่า สอเสือสอเสืออยู่ในหมู่อักษรสูงทั้งสาบและเสือค่ะ ต่อไปข้อ 8 ดอกบัว สังเกตพยัญชนะต้นนะคะ หมู่อักษร จับเวลา 1 2 3 หมดเวลาค่ะ เฉลย อักษรกลางถูกต้องค่ะ เพราะว่าดอเด็กและบอใบไม้อยู่ในหมู่อักษรกลาง ต่อไปข้อ 9 ก้ามปู หมู่อักษร จับเวลาค่ะ 1 2 3 หมดเวลาค่ะ เฉลย อักษรกลาง ทำไมถึงเป็นอักษรกลางคะ เพราะว่ากอไก่และปอปลาอยู่ในหมู่อักษรกลาง ข้อ 10 มะลิ หมู่อักษร จับเวลาค่ะ 1 2 3 หมดเวลา เฉลย อักษรต่ำเดี่ยว เพราะมอม้าและลอลิงเป็นอักษรต่ำเดี่ยวค่ะ พอเข้าใจแล้วใช่ไหมคะ เข้าใจแล้ว คุณครูไปตอนที่2นะคะ จงเลือกข้อที่ถูกต้อง ข้อ 1 คำใดอยู่ในหมู่อักษรกลาง คำแรก สายสร้อย คำที่2 กลางแดด อักษรกลางมี9ตัว ท่องไว้ในใจลูกมีอะไรบ้าง เฉลยนะคะ คำตอบคือกลางแดด เพราะว่ากอไก่และดอเด็กอยู่ในหมู่อักษรกลาง ต่อไปข้อที่2 คำใดอยู่ในหมู่อักษรสูง อักษรสูงนะลูกคุณครูถามอักษรสูง คำแรก ตากปลา คำที่2 ข้าวสาร 1 2 3 คำตอบคือ เฉลยนะคะ คือข้าวสาร เพราะว่าขอไข่และสอเสืออยู่ในหมู่อักษรสูงค่ะ ข้อ 3 คำใดอยู่ในหมู่อักษรต่ำ คำแรกเด็กดี คำที่2 ท้องฟ้า คุณครูนับนะคะ 1 2 3 หมดเวลา คำตอบคือ ท้องฟ้า เพราะว่าท้องฟ้าทอทหารและฟอฟันอยู่ในหมู่อักษรต่ำ ต่อไปข้อที่ 4 ลุงขายข้าวแกง จากประโยคมีอักษรสูงกี่คำ 1 คำ 2 คำ คุณครูให้เวลาคิดค่ะ 1 2 3 หมดเวลาค่ะ เฉลย 2 คำ รู้ไหมคะว่า2 คำคืออะไร ก็คือขายกับข้าว เพราะขายขอไข่ ข้าว ก็คือขอไข่ เพราะนั้นคำตอบคือ2 คำ ส่วนลุงลอลิงเป็นอักษรต่ำ และแกงกอไก่เป็นอักษรกลางค่ะ ข้อ 5 นกบินในท้องฟ้าจากประโยคมีอักษรหมู่ใดมากที่สุด อักษรกลาง อักษรสูง อักษรต่ำ สังเกตดีๆนะคะ คุณครูเริ่มนับนะคะ 1 2 3 หมดเวลา เฉลย คำตอบคืออักษรต่ำ ทำไมถึงเป็นอักษรต่ำ เพราะคำว่านก ใน ท้องฟ้า นอหนู นอหนู ทอทหาร ฟอฟัน อยู่ในหมู่อักษรต่ำค่ะ อ่านบทกลอนพร้อมๆกันนะคะ ไตรเอ๋ย ไตรยาง อักษรกลางมี9ตัว อักษรสูงนับถ้วนทั่ว 11 ตัวครบพอดี เด็กๆจำจงจดจำ อักษรต่ำ 24 รวม3หมู่ให้เข้าที่ 44 พยัญชนะไทย เป็นยังไงบ้างคะสำหรับวันนี้เราเรียนเรื่องไตรยางจบกันแล้วนะคะ สิ่งที่ครูฝากให้นักเรียนทุกๆคนคือ นักเรียนต้องท่องจำหรืออ่านทบทวนบ่อยๆ จึงจะจำเรื่องไตรยางได้อย่างละเอียดและถี่ถ้วน วันนี้หมดเวลาแล้วค่ะ สวัสดีนักเรียนทุกคนค่ะ